สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราเจอกันในหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ ตอนนี้เรามาเจอกันใน TikTok แล้วเนาะเดี๋ยวก็จะพยายามทำเนื้อหาคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นน้องใหม่ละกันใน TikTok นะ ที่ผ่านมาคือเราลองดูว่าการทำ TikTok เนี่ย มันทำเล่นๆ ส่วนใหญ่คนจะ เบื่อ จากคอนเทนต์อื่นๆ จากช่องอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อะไรพวกเนี้ย เบื่อละอยากมาผ่อนคลายอยากมาพักผ่อน ส่วนใหญ่เขาก็จะมาที่ TikTok ก็จะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นให้ได้ดูกันเยอะแยะมากมาย บางคนก็ดูทั้งวันนะครับ โอเค วันนี้เราจะมารีวิว ตัวนี้ ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> ก่อนหน้านี้เรารีวิวของน้อง เตียงทอง channel นะครับ ก็คือฝั่งสปป.ลาวเขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จเร็วนะครับ บางครั้งคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็น partner โดยเฉพาะเลยของ YouTube นะครับ บางคนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> อยากให้มาดูว่า เนี่ย ไปดูแนวทางการทำช่องของเขานะแบบ basic แบบออร์แกนิกมากๆนะครับ ไม่ต้องมีวิบวับวิบวับไอเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนะครับ แต่เขาสามารถดึงคนมาติดตามได้ น้องเขาได้แสน sub นานแล้ว แต่ว่าเขาสมัครอยู่ที่ไทย แต่ว่าเขากลับไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศลาวนะครับ เขาก็เลยไม่มีที่อยู่ส่งนะครับ เพราะว่าที่อยู่เดิมก็ เป็นที่ทำงานเก่า นะครับ ก็เลยส่งมาที่นี่นะครับ โดย คนที่ contact มาก็คือบ่าวลาว Studio นั่นเองก็ฝากติดตามช่องบ่าวลาว Studio นะครับ แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับ Phon Studio แล้วก็เตียงทอง channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่องของเราด้วยนะครับ ให้ครบแสน sub สักทีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 90,000 นะครับ เหลืออีกประมาณหมื่นกว่า นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนที่ทุกคนจะเบื่อนะครับ อันนี้ก็คือก่อนที่จะได้อันนี้มานะครับ เราต้องสมัครนะครับ เป็นแบบประเภทสร้างรายได้นะครับ เราก็มีผู้ติดตาม1,000 คนนะครับสำหรับคนที่อยากทำ YouTube นะครับ มีผู้ติดตาม1,000 คน มีชั่วโมงดูรวมกันแล้ว 4,000 ชั่วโมงนะครับ ย้อนหลัง นะครับ ก็จะเข้าสู่ระบบ การสร้างรายได้นะครับ โฆษณาเข้าแล้วก็มีเงินเข้านะครับ ไม่แน่นะครับ บางช่อง ยังไม่ทันมีผู้ติดตามเยอะนะครับ แต่ก็มีซัพพลายเออร์หรือว่ามี contact เกี่ยวกับโฆษณาติดต่อมาให้รีวิวนู่นนี่นั่น เราก็อยากมีเหมือนกันนะครับใครต้องการโฆษณาหรือว่ารีวิวก็ ฝากมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะใน Affiliate Lazada นะครับ ท่านก็จะขายของของท่านได้ด้วยนะ เพิ่มยอดให้ร้านค้าของท่านได้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ นี่ อันนี้คือ Phon Studio นะครับ มันอาจจะไม่ชัดมันย้อนแสงนิดนึง ให้ดูเต็มๆ นี่ครับ YouTube ช่องพี่น้องฝั่งสปป.ลาวนะครับ อันนี้เป็นช่องที่ 3 นะครับ ที่เราได้รับใช้ที่อยู่เรานะครับ ที่นี่เป็นช่องที่ 3 ก่อนหน้านั้นก็จะมีช่องน้องสาวสวรรค์นะครับ ลาวสวรรค์นะครับ ก็คือน้องแพรนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นเรารีวิวลง YouTube นะครับ แต่อันนี้เราลงรีวิวลง TikTok นะครับ เพื่อให้มันทันโลกทันเหตุการณ์หน่อย <laughs> เพราะว่าคนหันมาใช้TikTok เยอะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับ เยอะๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย